หลายคนถามเข้ามาเยอะเลยว่า แบตเตอรี่ดีจริงหรอ แล้วมีอะไรต้องกังวลบ้าง ข้อแรกที่หลายคนห่วงคือ แบตเตอรี่แพงไหม อายุสั้นหรือเปล่า ไม่ต้องห่วงค่ะ แบตเตอรี่สมัยนี้ราคาเข้าถึงง่าย และอายุการใช้งานยาวนาน 10-15 ปี แถมยังมีการรับประกันด้วยค่ะ ส่วนเรื่องอันตรายไหม แบตเตอรี่ที่ได้มาตรฐาน มีระบบป้องกันความปลอดภัยอัจฉริยะ อย่าง Huawei Luna 2000 S1 ที่มีการป้องกันถึง 5 ระดับ ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลยค่ะ แล้วก่อนติดตั้งแบตเตอรี่ควรดูอะไรบ้าง ข้อแรก ขนาดและความจุต้องเหมาะสมกับการใช้งานในบ้านคุณ ข้อ 2 เลือกอินเวอร์เตอร์แบบไฮบริดที่เชื่อมต่อกับแผงโซลาร์เซลล์และแบตเตอรี่ได้ ที่สำคัญที่สุดคือ ผู้เชี่ยวชาญและบริการหลังการขาย เลือกบริษัทที่มั่นคงและน่าเชื่อถือ เห็นไหมคะ การติดแบตเตอรี่ไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิด แถมยังเพิ่มความคุ้มค่า และความมั่นคงให้กับบ้านคุณได้อีกเพียบ อยากรู้ว่าแบตเตอรี่เหมาะกับบ้านคุณมากแค่ไหน ทักเข้ามาปรึกษาฟรีได้เลยค่ะ